เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุระเบิดคาร์บอมบริเวณจุดตรวจเกาะหม้อแกงบนถนนสายปัตตานีหาดใหญ่หมู่ 7 ตำบลท่ากำชำ อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ที่ส่งผลให้เกิดเพลิงลุกไหม้ฐานปฏิบัติการร่วม 3 ฝ่าย ตำรวจทหาร และฝ่ายปกครองที่อยู่บริเวณดังกล่าวได้รับความเสียหาย เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้เวลานานร่วม 1 ชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ และจากการตรวจสอบพบผู้เสียชีวิต 1 นาย อยู่ภายในซากอาคาร ทราบชื่อ 10 ตำรวจโทธานีแสงสุวรรณ อายุ 28 ปี สภาพศพอยู่ในชุดเครื่องแบบ ถูกไฟคลอก และถูกสะเก็ดระเบิดตามลำตัวหลายแห่ง นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีก 3 นาย ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหาร ทราบชื่อ 10 ตำรวจโทณัฐพลชูหนู อายุ 28 ปี ถูกไฟคลอกแขนทั้งสองข้าง 10 ตำรวจโทอนุชาแตงชำ อายุ 29 ปี มีบาดแผลที่แขนซ้ายและลำตัว 10 ตำรวจตรีจตุพรศรีอินทร์ อายุ 26 ปี มีบาดแผลที่ลำตัว ทั้ง 3 นายอาการปลอดภัย ในที่เกิดเหตุพบซากรถยนต์ที่คนร้ายใช้ซุกระเบิดจอดอยู่ด้านหน้าฐาน ถูกแรงระเบิดจนชิ้นส่วนกระเด็นไปเป็นวงกว้าง ตรวจสอบเป็นรถกระบะ ยี่ห้ออีซูซุดีแม็กซ์ 4 ประตู สีบรอนซ์ฟ้า ติดหมายเลขทะเบียนกไก่งองู 5342 นราธิวาส ซึ่งเป็นป้ายปลอม และพบชิ้นส่วนถังแก๊สสีฟ้า และสีส้มจำนวน 2 ถัง ชิ้นส่วนวิทยุสื่อสารกระจายไปทั่วบริเวณ จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน แรงระเบิดยังทำให้ฐานดังกล่าวถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหมด รวมไปถึงอาวุธปืน และอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ นอกจากนี้ยังทำให้ฐานปฏิบัติการร้อยรอ2512 ชก.ปัตตานี 25 ซึ่งตั้งฐานอยู่ใกล้กัน ถูกแรงระเบิดได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นกัน รถยนต์ของเจ้าหน้าที่ซึ่งจอดอยู่บริเวณใกล้เคียง ถูกแรงระเบิดและสะเก็ดระเบิดเสียหายไปกว่า 10 คัน จากการสอบสวนทราบว่าขณะที่หน่วยกำลังร่วมได้ปฏิบัติหน้าที่กันตามปกติ ระหว่างนั้นได้มีคนร้ายขับรถกระบะที่ประกอบระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักประมาณ 100 กิโลกรัม มาตามเส้นทางสายปัตตานี โดยมีคนร้ายอีกหนึ่งคนขับขี่รถจักรยานยนต์ตามมา หลังถึงจุดเกิดเหตุ คนร้ายได้เลี้ยวเข้าไปจอดหน้าฐานของตำรวจ ขณะที่กำลังจะจอดรถ เจ้าหน้าที่ได้ตะโกนว่าห้ามจอด แต่คนร้ายฉวยโอกาสเจ้าหน้าที่อยู่ห่าง จึงวิ่งออกมาจากตัวรถ แล้วขึ้นรถจักรยานยนต์เร่งเครื่องหลบหนีไป และเพียง 30 วินาที คนร้ายได้กดชนวนระเบิดขึ้นทันที จนเกิดเสียงดังสนั่น และเป็นเหตุให้มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าว